สวัสดีครับ ผม Tigger ครับ และนี่คือ Genius Playroom แล้ววันนี้ผมก็จะพูดถึงของ เจ็ด สิ่งที่ผมขาดไม่ได้นะครับ เริ่มด้วย เปิมหูฟังครับ ถ้ามีเวลาว่างหรือมีเวลาที่ไม่ทำอะไร ผมก็ต้องฟังเพลงครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกสงบที่สุดครับ I need it all the time <laughs> หูฟังครับ ของกันต่อไปนะครับ โน้ตบุ๊กครับ ถ้ามีเนื้อเพลงหรือมีแบบไอเดียอะไรที่ผมแบบไม่อยากจดในโทรศัพท์เพราะมันจะลืมง่ายๆครับ ผมต้องมีโน้ตบุ๊กครบไว้กับตัวตลอด เหมือนเป็น journal เป็น diary ก็ได้ด้วยครับ ชิ้นต่อไปนะครับ หมวกหลายคนทักมาว่าแบบเหมือน is it a disguise no ผมแค่ชอบหมวก อันนี้ก็ไม่ใช่ดำไม่ใช่น้ำเงิน it's so simple ครับ เหมือน minimalist มีแค่ดีไซน์ตรงนี้แค่นี้ อันต่อไปครับ cologne ตอน train ผมก็เต้นค่อนข้างหนัก อาจจะมีแบบกลิ่นเหงื่อนิดนึง ผมก็เลยต้องพก cologne กับตัวตลอด เหมือนเป็นกลิ่นที่ unisex อะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบ product ที่เป็นแบบ men หรือแบบ women's next thing หนังสือครับ ตอนนี้ผมอ่านหนังสือนี้อยู่ครับ The Unbearable Lightness of Being ช่วงแรกๆก็เป็น philosophy นิดนึงแล้วแบบโอ้ว้าวมันก็กลายเป็นเรื่องราวกับตัวละคร It's a story อะครับ แล้วมันเป็นหนังสือที่แบบค่อนข้าง deep นิดนึง อีกอันหนึ่ง Jujutsu Kaisen นะครับ ดูซีซั่นหนึ่งจบมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยังไม่มีซีซั่นสองออกมา ผมก็เลยต้องอ่านมังงะ I cannot keep waiting อะครับ อันต่อไปนะครับ น้องแมว น้องแมวผมชื่อเท็ดดี้นะครับ ผมกับคุณแม่คุยกันตอนตอนนั้นไม่มีแมวไม่มีสัตว์เลี้ยงช่วงนี้เหงานิดนึงเนาะ แล้วคุณแม่ก็บอกว่าถ้าเราเลี้ยงแมวอะแล้วผมก็โอ้ได้นะ แล้วก็วันต่อไปแล้วก็ออกไปออกไปหาแมว แล้วก็เจอเท็ดดี้ แล้วผมก็หยิบเท็ดดี้ขึ้นมา แล้วก็จ้องหน้าเขาจังหวะนั้นเลย เขาก็จามใส่หน้าผม โอเค this is the guy และอย่างสุดท้ายนะครับ guitar โอ้อันนี้เป็นเครื่องดนตรีแรกที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าผมอยากเป็นนักดนตรีครับ เพราะก่อนหน้านั้นผมก็เรียนไวโอลิน เรียนเปียโน แต่ช่วงนั้นก็ยังเด็กแล้วแบบไม่ค่อยสนใจในดนตรีมากเท่าไหร่ครับ <laughs> ผมวาดวาดรูป smiley face <laughs> sample นะครับว่ากีตาร์นี้ sound ประมาณไหนครับ โอเค that's it that's it ครับ ก็สุดท้ายนี้ขอฝาก เอ็ม วี Are You Okay ด้วยนะครับ ดูได้ที่ช่อง YouTube Genius underscore official ครับผม แล้วอย่าลืมติดตามช่องโซเชียลของผมทั้งหมด ชื่อว่า Tigger Terio ครับ แล้วเราติดตามตอนต่อไปของ Genius Playroom ด้วยนะครับ Bye
Are you okay ที่เธอไม่มีฉันอยู่ตรงนั้น โอเคไหมที่ไม่มีฉันดูแลอย่างทุกครั้ง แค่อยากจะรู้เธอเป็นไง เพราะตั้งแต่เธอมาจากกันไป ชีวิตของฉันก็แสนสบาย ก็มีที่ฉันคิดถึงเธอ